คุณตีคะคุณตีดูนั่นสิคะ มีคนกำลังขโมยของในรถคุณนะคะ คุณตีรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดียวนะคะเดี๋ยวฉันไปดูให้ นี่ ขอทานสกปรก แกกล้าดียังไงเอาเสื้อขยะมาทิ้งบนรถของคุณตีอ่ะ อี เหม็นน่ะ
นี่น้ำว้า เธอควรจะดูคนให้ดีๆก่อน ทำไมเธอถึงตัดสินคนอื่นแบบนี้ เดี๋ยวคุณรอก่อน อ่ะนี่ผมให้
ผมรับไว้ไม่ได้หรอกครับ
เอานะรับไปเถอะ นี่นาย เสื้อตัวเนี้ยนายไม่ต้องใส่ละ นายเอาเสื้อตัวนี้ไปใส่ฉันให้
ไม่ครับผมรับไว้ไม่ได้จริงๆครับ
นายรับไปเถอะนะ
เฮ้ย ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจริงๆครับ